ถ้าหากว่าในครอบครัวของเรานั้นมีคนที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีใต้ตาที่คล้ำเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีลักษณะของใต้ตาที่คล้ำด้วยซึ่งถ้าเป็นจากสาเหตุนี้เนี่ยก็จะรักษายากหน่อยนะครับสวัสดีครับหมอฟรุ๊ทนะครับหรือว่านายแพทย์วชิระคุณาธาทรนะครับแพทย์ประจำโรงพยาบาลผิวหนังแม่ฟ้าหลวงนะครับอยู่ตรงอโศกนะครับไม่ได้อยู่ตรงเชียงรายนะครับ หลักๆเลยของโรคใต้ตาคล้ำเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 5-6 สาเหตุหลักนะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นนะครับก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับถ้าหากว่าในครอบครัวของเรานั้นมีคนที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีใต้ตาที่คล้ำเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีลักษณะของใต้ตาที่คล้ำด้วยซึ่งถ้าเป็นจากสาเหตุนี้เนี่ยก็จะรักษายากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ในกรรมพันธุ์ของเราเองนะครับแต่อันนี้เป็นสาเหตุน้อยๆครับซึ่งอาจจะมีประมาณสักไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำนะครับอีกสาเหตุหนึ่งที่เราเจอได้บ่อยนะครับโลกเราเปลี่ยนแปลงครับเครียดกันมากขึ้นนะครับตั้งแต่มีโควิดมาผมก็มีคนไข้ที่มีใต้ตาคล้ำกันเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับต้องบอกภาวะสเตรสหรือว่าภาวะเครียดทำงานหนักเกินไปนอนน้อยเกินไปนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นกับการที่บอกว่านอนน้อยแล้วก็ตาจะคล้ำในวันรุ่งขึ้นสาเหตุหลักๆมาจากการเสียสมดุลไปนะครับของระดับออกซิเจนแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดครับภาวะเครียดต่างๆพักผ่อนน้อยทานอาหารที่ไม่ดีนะครับเช่นทานแป้งมากเกินไปหรือว่าไขมันที่มากเกินไปก็มีโอกาสที่จะทำให้เลือดเราเนี่ยมีปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะทำให้สีของเลือดเนี่ยมันมีสีที่ดำเข้มกว่าปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นไปประกอบกับอีกสาเหตุหนึ่งเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับเรามีผิวหนังนะครับโดยเฉพาะแถวบริเวณใต้ตาเนี่ยที่บางลงจากชั้นไขมันที่หายไปเนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นสีของหลอดเลือดนั้นชัดเจนมากขึ้นงั้นถ้าเลือดเรามีคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นสีดำเข้มมากขึ้นก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ยคล้ำได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับอีกสาเหตุหนึ่งเมื่อกี้พูดไปนิดนึงแล้วก็คือเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นผิวหนังที่บางลงนะครับชั้นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังนะครับที่หายไปเนี่ยก็จะทำให้ลักษณะของผิวหนังครับจะอยู่ชิดกับชั้นของกล้ามเนื้อแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมสมมุติว่าเดิมเรามีระยะห่างระหว่างผิวหนังนะครับกับชั้นของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดประมาณนี้แต่เมื่อผิวหนังเราบางลงครับไขมันเราหายไปปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าระยะที่เหลืออยู่เนี่ยระหว่างผิวหนังกับหลอดเลือดและกล้ามเนื้อซึ่งเป็นสีน้ำตาลคล้ำเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นผิวหนังเราบางลงชั้นไขมันเราหายไปนะครับก็เลยทำให้เห็นสีของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดที่ชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งซึ่งเราอาจจะเจอได้ในเด็กเล็กๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นเด็กก็ตาคล้ำแล้วนะครับ เราจะพบส่วนใหญ่ก็คือในเด็กที่มีลักษณะของเป็นโรคภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยๆนะครับสาเหตุที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่ว่าเวลาที่เราเป็นหวัดบ่อยเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยนะครับเขาจะมีอาการคันบริเวณแถวๆรอบดวงตาเนี่ยมากขึ้นกว่าปกติเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขยี้ตาครับก็จะทำให้เกิดการแตกตัวของหลอดเลือดต่างๆนะครับทำให้มีลักษณะของเลือดดำนะครับหลอดเลือดดำเนี่ยที่มีการแตกตัวออกก็จะทำให้เห็นสีเข้มขึ้นรวมทั้งมีการสร้างเม็ดสีที่มากขึ้นจากการที่เราขยี้ตาแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะครับเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ เริ่มจากอะไรบ้างความเครียดพันธุกรรมนะครับชั้นผิวหนังและไขมันที่บางลงของเรานะครับแต่บางอย่างนะครับอาจจะเป็นรอยคล้ำใต้ตาในสิ่งที่มีมากกว่าแค่บริเวณใต้ตาเราอาจจะเคยเห็นเด็กเล็กๆบางคนนะครับหรือผู้ใหญ่บางคนเองก็ตามเนี่ยเป็นลักษณะของปานที่เราเรียกว่าปานโอตะนะครับซึ่งจะกินบริเวณกว้างไปทั้งบริเวณใต้ตาเปลือกตาบนแล้วก็บริเวณหน้าบริเวณแก้มหรือว่าหน้าผากด้วยนะครับถ้าเป็นจากสาเหตุพวกนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของการผ่าตัดแล้วก็การยิงเลเซอร์ในการที่จะทำให้ค่อยๆจางลงครับ สิ่งที่เป็นที่ฮอตฮิตมากในปัจจุบันก็คือเรื่องของการใช้สารที่เราเรียกว่า Hyaluronic Acid Filler นะครับหรือว่าสารเติมเต็มในการที่จะเติมเต็มแล้วก็ช่วยในการรักษาโรคตาคล้ำได้นะครับ HA Filler หรือว่า Hyaluronic Acid Filler ทำยังไงอย่างแรกนะครับเราไปเพิ่ม space นะครับหรือว่าช่องว่างที่ผมบอกเนี่ยระหว่างผิวหนังนะครับหลอดเลือดและกล้ามเนื้อเดิมเนี่ยชั้นไขมันเราหายไปใช่ไหมครับก็อยู่เท่านี้เราเติมเข้าไปในชั้นไขมันนี่แหละครับทำให้เรามีระยะห่างระหว่างผิวหนังนะครับแล้วก็ส่วนของบริเวณหลอดเลือดและกล้ามเนื้อที่มากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงโมเลกุลของ HA filler เนี่ยเป็นโมเลกุลที่ใสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการกระเจิงของแสงออกไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้เราเห็นสีที่จางลงของบริเวณนั้นๆได้นะครับนี่คือหลักการรักษาโดยการที่ใช้ Hyaluronic Acid Filler นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพันธุกรรมล่ะเราทำยังไงได้บ้าง อาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ครับแต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของพันธุกรรมเราในอนาคตได้นะครับก็ถ้ามีแฟนนะครับสามีภรรยาก็หาสามีภรรยาที่ไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำแล้วกันนะครับปรับรุ่นเราไม่ได้ก็ปรับเจเนอเรชันลูกเราได้นะครับส่วนสาเหตุอื่นที่เป็นสาเหตุพื้นฐานหลักอย่างที่บอกไปแล้วถ้าเป็นตั้งแต่เด็กสิ่งที่เราเจอก็คืออะไรครับเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันครับในเรื่องของการที่จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายเราให้ดีขึ้นลดอาการแพ้ต่างๆของเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรารู้ว่าเราแพ้ครับ อันเนี้ยเราสามารถที่จะ ปัจจุบันนะครับทำ patch test ก็คือแผ่นแปะตรวจรวมถึงเจาะเลือดตรวจได้ด้วยเรารักษาที่ปลายเหตุโดยการทำให้เรื่องของชั้นความต่างระหว่างผิวหนังแล้วก็หลอดเลือดแล้วก็กล้ามเนื้อมันห่างกันมากขึ้นโดย Hyaluronic Acid Filler เรามีเลเซอร์ครับที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวออกทำให้เห็นผิวที่ขาวใสขึ้นนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นทำให้รอยคล้ำต่างๆจางลงได้และที่สำคัญอย่าลืมไปแก้ที่ต้นเหตุครับเช่นในเด็กเล็กๆที่เป็นเรื่องของเป็นหวัดบ่อยๆเป็นภูมิแพ้หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ครับแล้วก็ทานอาหารการกินที่ดีนะครับอย่างที่บอกไปแล้วอาหารที่มีแป้งมากเกินไปไขมันมากเกินไป ภาวะความเครียด การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เรามีใต้ตาที่สดใสสดชื่นขึ้นได้นะครับ บอกลาปัญหาใต้ตาคล้ำกันครับผม และกลับมาพบกันใหม่ครับผม